พบกันอีกครั้งนะคะในวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2566 กับ Fund Strategy in Focus นะคะที่จะมีการอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจโลกรวมถึงมุมมองการลงทุนนะคะโดย UOB Kay Hian Fund ค่ะ แม้ว่าสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นสัปดาห์ที่ตลาดให้น้ำหนักกับการประชุมของธนาคารกลางใหญ่นะคะทั้ง Fed นะคะ ECB แล้วก็ BOJ นะคะแล้วก็อีก Event Play ที่สำคัญก็คือการประกาศผลประกอบการค่ะซึ่งในสัปดาห์นี้ค่ะจะพบว่าเป็นสัปดาห์ที่มีหลากหลายบริษัทนะคะจะเปิดเผยผลประกอบการในไตรมาส 2และหากมาเทียบดูนะคะเราจะพบว่ามีมูลค่ามากถึง 27 trillion นะคะสำหรับบริษัททั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทั้งจากสหรัฐยุโรปหรือแม้กระทั่งเอเชียนะคะทำให้2 Event Play นะคะทั้งเรื่องของการประชุมของธนาคารกลาง นะคะและการประกาศ earning จำเป็นที่จะต้องติดตามต่อไปค่ะ สำหรับเรื่องดอกเบี้ยนะคะก็ตามที่แจ้งไปนะคะว่าตลาดเนี่ยมีการ price in กับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วนะคะโดยในส่วนของเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจนะคะที่จะประกาศต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ใช้ในการพิจารณาสำหรับการประชุมในครั้งหน้าในเดือนกันยายนนั่นเองค่ะโดยปัญหานะคะที่ทำให้เกิดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะคะก็ มาจากเรื่องของเงินเฟ้อนะคะที่เร่งตัวขึ้นจากราคาพลังงานนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเราจะพบว่าเงินเฟ้อณปัจจุบันค่ะก็เริ่มเห็นการชะลอตัวลงรวมถึงเศรษฐกิจโดยรวมนะคะแต่สำหรับตลาดการเงินค่ะเราจะพบว่า valuation ของหุ้นโลกค่ะมีการปรับตัวสูงขึ้นทั่วโลกเลยนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะที่ทำให้ real yield ค่ะกลายเป็นบวกนะคะก็จะส่งผล ต่อ PE นะคะให้มีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยค่ะก็จะทำให้ความน่าสนใจในการเข้าลงทุนในตลาดสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยอาจจะน้อยลงนะคะเพราะว่ามีราคาแพง และจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยติดต่อกันค่ะก็อาจจะเป็นแรงกดดันกลับมาที่เศรษฐกิจนะคะโดยเฉพาะว่าหลายประเทศเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณการชะลอตัวของเศรษฐกิจลงแล้วแม้จะยังไม่ได้เข้าสู่ภาวะถดถอยเลยทีเดียวนะคะแต่ก็มีแนวโน้มที่ชะลอตัวถึงขั้นหดตัวนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะทั้งสหรัฐยูโรโซนแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยมีการประกาศตัวเลข PMI โดยในสหรัฐนะคะจะพบว่ายังอยู่ในขั้นของการขยายตัวนะคะซึ่ง Composite PMI เนี่ยยืนที่ 52 ต่ำกว่าคาดการณ์นะคะแต่ก็ยังยืนเหนือ 50 ค่ะก็ยังพบว่าภาคบริการค่ะเริ่มเห็นการชะลอตัวลงมาแล้วนะคะจาก 54 มาที่ 52.4 นะคะส่วนภาคการผลิตค่ะฟื้นตัวขึ้นนะคะแต่ก็ยังอยู่ในขั้นของการหดตัวที่ 49 ค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ Eurozone PMI นะคะก็ต้องบอกว่าหดตัวนะคะต่ำสุดตั้งแต่พฤศจิกายนนะคะและเป็น worst case สำหรับ Bloomberg Survey เลยนะคะโดยหดตัวแต่ระดับที่ 48.9 ค่ะจาก 49.6 และจากการหดตัวค่ะทำให้ ทั้ง และจากการหดตัวนะคะทำให้ตลาดก็เลยประเมินว่าไตรมาส 2ขอโทษค่ะไตรมาส 4 จนถึงไตรมาส 1 ปี 2024 ค่ะเศรษฐกิจในยูโรโซนเนี่ยอาจจะเข้าสู่ recession ได้นะคะซึ่งก็มีปัจจัยกดดันอื่นๆด้วยนะคะทั้งจาก demand ที่มีการชะลอตัวลงท่ามกลางเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงค่ะ PMI ภาคการผลิตในยูโรโซนนะคะหดตัวมากที่สุดนะคะตั้งแต่ก่อนเกิดโควิดเลยค่ะอย่างไรก็ตามค่ะค่าเฉลี่ยของราคาสินค้าและบริการนะคะยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ แต่ก็ชะลอตัวต่ำสุดในรอบ 29 เดือนนะคะ ทั้งนี้ค่ะ PMI ในเยอรมันฝรั่งเศสนะคะมีการหดตัวต่ำกว่า 50 ทั้งหมดทำให้นักวิเคราะห์เขาก็เลยประเมินว่า GDP รวมของยูโรโซนในไตรมาส 2 เนี่ยอาจจะขยายตัวเพียง 0.2% เท่านั้นนะคะ ซึ่งก็ต่ำกว่าที่เขาประเมินไว้ก่อนหน้านะคะ และจะมีการอัปเดตในวันนี้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ อังกฤษก็มีการประกาศรายงานตัวเลข PMI เช่นเดียวกันนะคะ โดยภาคการผลิตเนี่ยหดตัวแตะระดับที่ 45 ส่วนภาคบริการค่ะยังคงอยู่ในขยายตัวนะคะ ที่อัตราชะลอตัวลงนะคะที่ 51.5 ค่ะทำให้ Composite PMI รวมนะคะยืนที่ 50.7 ก็ยังเป็นการขยายตัวแต่ว่าต่ำสุดในรอบ 6 เดือนค่ะ อย่างไรก็ตามการประชุมของ BOE นะคะในวันที่ 3 สิงหาคมนี้ค่ะ ตลาดยังเชื่อว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 25 basis point นะคะทำให้ดอกเบี้ยในแตะที่ระดับ 5% ซึ่งก็ถือเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงสุดในรอบ 30 ปีเลยทีเดียว ท่ามกลางเงินเฟ้อที่ยังคงกดไม่ลงนะคะ โดยเฉพาะค่าจ้างนะคะของอังกฤษที่มันยังเร่งตัวขึ้นมาแตะระดับที่ 7.3% และเทียบจากปีก่อนหน้ามาอยู่ที่ประมาณ 37,807 ปอนด์นะคะต่อปี โดยค่าจ้างที่เร่งตัวขึ้นเนี่ยทำให้หลายบริษัทเนี่ยก็เริ่มเห็นจะลดจำนวนการจ้างลงนะคะ แล้วก็ส่งผลให้อัตราการว่างงานในอังกฤษเนี่ยเร่งตัวขึ้นนะคะ ล่าสุดแตะที่ระดับ 4% หรือพูดง่ายมีคนว่างงานเพิ่มขึ้น 0.78% หรือ 1.06 ล้านคนค่ะ โดยประเด็นนี้ค่ะจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ BOE ค่ะอาจจะต้องพิจารณาสำหรับเรื่องดอกเบี้ย อีกครั้งนะคะ รวมถึงเงินเฟ้อแล้วก็เศรษฐกิจเข้าด้วยกันค่ะ สำหรับในเอเชียค่ะ ญี่ปุ่นก็มีการประกาศตัวเลข PMI นะคะ โดย Composite PMI เนี่ยยืนที่ประมาณ 52.1 ก็จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะ ส่วนภาคการผลิตก็ยังคงหดตัวนะคะ ที่ระดับ 49.4 ค่ะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวบวกนะคะนำโดยดาวโจนส์ค่ะ บวกจากกลุ่มพลังงานนะคะ ส่วน NASDAQ ก็บวกเล็กน้อยนะคะ ยุโรปปรับตัวผสมผสานเนี่ยในขณะที่เอเชียค่ะเผชิญแรงกดดันหลังจากที่มีข่าวว่ารัฐบาลจีนอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจไม่มากนะคะ ในการประชุมโพลิตบูโรปลายเดือนนะคะ ก็เป็นปัจจัยกดดันในหุ้นจีนแล้วก็ A share นะคะ แล้วก็หุ้นฮ่องกงค่ะ โดยต่างชาติก็เทขาย หุ้นฮ่องกงติดลบมากถึง 2.25% ค่ะ ค่าเงินดอลลาร์ค่ะกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ 101.15 ค่ะ จากตัวเลขทั้ง PMI ที่ยังคงขยายตัว แล้วก็การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในวันพุธนี้นะคะ ก็กดดันทองคำค่ะ ให้ยืนที่ 1,955 เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ ส่วนน้ำมันค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ จากหลังจากที่ภาคการผลิตเนี่ยของสหรัฐมีการฟื้นตัว นอกจากนี้ค่ะยังมีดีมาในการใช้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตามที่ได้แจ้งไปส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของอากาศร้อนหรือเอลนีโญนะคะ แล้วก็การคาดหวังเรื่องของเศรษฐกิจจีนค่ะที่น่าจะฟื้นตัวขึ้นได้ดีค่ะ WTI ก็เลยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ มาที่ 78 เหรียญ Brent อยู่ที่ 82 เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ Bond Trader ค่ะเขาก็ยังมีความกังวลในเรื่องของความผันผวนของตลาดบอนด์นะคะ หลังจากที่ตลาดหุ้นก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มธนาคารนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มในส่วนหนึ่งของวัฏจักรเศรษฐกิจนะคะทำให้ตลาดก็เลยตีความว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงน้อยกว่าที่คาดไว้นะคะ ดังนั้นค่ะโอกาสที่ดอกเบี้ยจะขึ้นต่อก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะคะ ก็เลยส่งผลให้ค่า move กับหรือค่าความผันผวนของตลาดบอนด์เนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะ ถ้าเทียบกับค่า VIX นะคะ หรือค่าความผันผวนของตลาดหุ้นนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือหุ้นผันผวนน้อยกว่าบอนด์แล้วนั่นเองค่ะ ส่วนในตลาดหุ้นยุโรปค่ะ อย่างที่แจ้งไปก็ปรับตัวผสมผสานนะคะ ตลาดหุ้นเอเชียจีนก็ปรับตัวลดลงนะคะ เช่นเดียวกับที่ฮ่องกงก็ติดลบมาถึง 2.24% นะคะ จากประเด็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อาจจะไม่มากพอ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะ เราจะเริ่มเห็นหุ้นจีนที่จดทะเบียนในตลาดสหรัฐนะคะ หรือ ADR เนี่ยปรับตัวขึ้นแรงนะคะ โดย NASDAQ Golden Dragon นะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 4.5% นะคะ จากกลุ่มเทคนะคะ เช่น Alibaba แล้วก็ไป่ตูนะคะ รวมถึงฟิวเจอร์ในหางเสงเช้านี้นะคะ ของฮ่องกงก็พุ่งแตะมาที่ 3% แล้วนะคะ รวมถึงฟิวเจอร์ใน China A50 นะคะ เพิ่มขึ้นมา 1.5% ค่ะ ต้องบอกว่าประเด็นสำคัญก็คือเขามองว่าแม้จะไม่มีการประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในวงกว้างนะคะ แต่ 24 สมาชิกของโพลิบูโรค่ะ ที่มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยเขามีการประกาศสนับสนุนนะคะ ในกลุ่มอสังหาที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับตัวของ Morgan Stanley นะคะ ที่คาดว่ารัฐบาลจีนจะผ่อนปลนกับข้อจำกัดในการซื้อบ้านเพิ่มเติมทำให้อสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ยมีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นภาค sector ใหญ่นะคะของจีนเป็น1ใน3 sector ใหญ่ค่ะ นอกจากนี้ค่ะมีการประเมินว่าโพลิบูโรค่ะจะเน้นถึงการรักษาเสถียรภาพของเงินหยวนด้วยนะคะ หลังจากที่มีการอ่อนค่าลงแรงก่อนหน้าค่ะ นักวิเคราะห์ก็เลยประเมินว่าหุ้นจีนค่ะมีโอกาสจะเด้งสูงมากเลยนะคะ เนื่องจากว่า valuation เนี่ยถูกกดลงไปด้วยนะคะ โดย MSCI China ค่ะ ตอนนี้ PE forward PE นะคะ อยู่ที่ประมาณ 10 เท่า ขอโทษค่ะ อยู่ที่ประมาณ 10 เท่าของ forward PE นะคะ หรือว่าล่าสุดเนี่ยอยู่ระดับต่ำกว่าเฉลี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีแล้วนะคะณปัจจุบันค่ะ ดังนั้นค่ะกลยุทธ์การลงทุนค่ะ ตลาดหุ้นจีนนะคะ เรายังคงมีมุมมองเชิงบวกในระยะยาวนะคะ ก็สามารถทยอยสะสมได้ณช่วงนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ